เอาละครับพี่น้องผม ของแท้พี่น้องมาทานมานี่พี่เอาอุ้ย จูมนี่อิ่มเบิดเฮือนครับพี่น้องนี่ พี่ นี่ใช่ล่ะ
พอเรียพอเรีย
นี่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  ใช่ครับพี่น้องอุ้ยอุ้ยพี่ครับพี่
อุ้ย เจอแล้วเจอของแล้ววันนี้
ดีใจน้ำเพิ่นดีเพิ่นพ่อค้รับเพิ่นพ่อ
โอ ย
นี่โอ้พี่น้องพี่
เจอของแล้ว
อู้มาครับผมเก็บน้ำกันพี่ นี่ครับอุ้ย
เหลี่ยมดีนะ
เอาเทียบใช้นาด้วยจาน อุ้ย
เจอของแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องพอเฮาเลาะเล่นกินเอาผมมาตรฐานพี่น้องอยู่กลางป่านะครับบอกแห้งบ่ได้เนาะ พี่น้องพี่ โอ้ยครับพี่น้อง <laughs> เห็ดละโงกครับนี่ บานเพอเวอร์นะครับ ข้างนี้จะมีไข่นะครับพี่น้องนี่เอาไหมเฮ้ยเอาไหม นี่ครับนี่ นี่ครับนี่งามด้วย นั่น นี่ครับนี่ตัวนี้ผมเก็บไว้นะพี่น้องนี่ ครับ นี่ มาตรฐาน นี่ครับมาด้วยครับเก็บเห็ดระโงกเด้อบาน เอาใส่ไว้นี่ นี่โอ้พี่น้องพี่บานนี่โอ้ โอ้ยปากแห้งปากแห้งพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ พี่ครับเขาเริ่มได้แล้วพี่น้อง นี่ใส่อีกนอกบาน นี่ว่าข้างหลัง เอาตัวบานก่อนไหม นี่ครับพี่น้องไปน้ำกันเลยบาน มาเลยครับ นี่ครับตัวบานครับผม โอ้ยอลังการงานสร้างพี่น้องเลย ไปย่างไปเอาตัวเห็น ไปครับพี่น้องครับผม เป็นรุ่นน้ำกันครับ นี่ครับพอน ฤดูกาลนี้นะครับพี่น้องฝนตกนะครับลงมารอบสองนะครับ เราจะได้พอเห็ดระโงกบ่อนะครับ โอ้ยพี่ครับพี่น้องบานครับผม นี่ครับโอ้ย คักมาตรฐานแห้งมาเก็บไว้ นี่ครับพี่น้อง เฮ้ย เลือดจะแม่นแตนบ่บาน อุ้ยสองดอกโอ้ยงามหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง โอ้ยมาครับผมเห็ดระโงกบานนี่ โอ้ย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 เอาที่เลย นี่ครับ เหยียบแตกแล้วยังเนาะ ดอกบานคือโอ้ยดินมันก็เอามาเนาะ นี่สองดอกนี่ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง
ไม่น้อย
นี่ หน่อยๆเอาไว้มือหน้า นี่ครับผม ครับผม โอ้จอนส่วนพี่น้องดิงามเลยครับพี่ ปูนไข่ปูนไข่ ปูนไข่ก็มีพี่น้องไข่ก็มี พี่พูดเป็นหมูไอ้ปาน พูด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  พูด พูดนี่พี่น้องมีไข่ไข่ นี่ไข่ โอ้พี่น้องเลือดโอ้ยนี่ไข่มันควรลงไปนี่ นั่นน่ะ พี่น้องพี่โอ้โห เอาละบานนี่โอ้ พี่ครับพี่ มันพี่ใส่เงานะ เปิดเบิ่งดูแม่นอยู่บ่ นั่นพี่น้องอันนี้อุ้ย คักบัวบาน คักบัวบาน เปิดแล้วบ่ นี่ครับ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เนี่ยเหยียบแตกบ่อุ้ย
เบิ่งผลงาน
ใช่
หาจะแซงๆดี
โอ้ยพี่น้องผมเหยียบบาดนี่โอ้ย โอ้ยหามึงอีก
มาเบิ่งมาเบิ่ง
มาแม่ข้างโอ้มาเบิ่งแม่ เอาแม่นี่ตีนมัน
เห็นอยู่บ่
เป็นไงครับผม
นี่
โอ้มีโอจีนพร้อมพี่น้อง มาพี่มาพี่มาพี่
นี่อัน
นี่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
มาทานบ่ พี่แท้ครับ
ผมจะบ่ตอนนี้
พี่น้องพ่ออีกแล้วครับ โอ้โหแง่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  เอาครับ
มันละอัน
นี่โอ้เพิ่นมานเนาะเพิ่นเนาะ
สี
นี่ครับผู้เพิ่นมานครับผม
ตรงยาดมสิเบิดปุกนี่
นี่โอมนี่โอมโอมโอม
เคยอยู่ครับ
นี่ครับนี่พี่น้องอุ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้
นี่ครับเอาแม่ไหม เลยเลย นี่ครับโอ้ย
สวยงามครับ
มาน้ำกันกินน้ำกันครับผมพี่น้อง เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
นี่ครับ
เอามาปีน
โอ้เพิ่นเก็บเห็ดงามเลยพี่น้องปาดเอาเขายังสักเด้ <laughs> นี่เบื้องบาน ช่วงนี้มันออกนี่โอมโอม
เที่ยวนี้
นี่ช่วงห้อมนี่ นี่ช่วงห้อมนี่เขาก็ได้ที่ช่วงหันว่าหัน3-4 ดอก โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม เอาละครับพี่น้องโอ้ผ่านโอมพ่อบานนี่ โอ้ยมางามแต่เฮ็ดเพิ่น บานเปิงเซิงเอาไหม
เท่าสิเบิด
เอ้ยได้อยู่ซ้ำ โอ้
โอ้ผมพอเท่า
ขากมันแล้วเว้ย เอาเลยพี่น้องเอาอีกแล้ว นี่ครับนี่อุ้ย นี่ครับนี่ ไข่มันครับนี่ ไข่จุ่มมันน้อยนึง นี่ครับ ว้าว ดอกเดียวก็มี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝน นะพี่น้องช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนี่ครับดอกหนึ่งครับผม อู้สองไข่พี่น้องสองไข่ นี่ครับนี่ อู้ครับ มาทานนี่ มาทานพี่น้องมาทาน เอาละครับพี่น้องผม ของแท้พี่น้องมาทานมานี่พี่เอาอุ้ย จูมนี่อิ่มเบิดเฮือนครับพี่น้องนี่ พี่ ครับพี่ ผมจะเอาตัวนี้
ได้ละ
ท่านผมเอาพี่วาน พี่
โอ้โหจะเถื่อ
นี่ครับนี่พี่น้องนี่ นั่นครับนั่นนะ
โอ้
มือนี่ นี่ครับนี่
ระวังนี่
โอ้ยจูมนี่เอามือให้ลูกชายครับ เป็นไงครับพี่ เทียบกันมั้งเทียบกันมั้ง
โอ้ยผมจะดอกตัวนี้
เอาเดี๋ยว
บ่
นี่ครับโอ้ย ซ้ำหนา
เก็บเล็กผสมหน่อย
จานโอมเลยครับนี่ มาตรฐานแห้งมานี่
เก็บเล็กผสมหน่อย
เพิ่นหันบ่เห็นหยังหรอกครับง้อมง้อมอยู่หันนะ
ผมกับเปียคือกัน
หันดีหันต้นหนาหันดอกนึงครับ
นี่พอแล้ว
นี่ใช่ล่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เออนี่
ว้าว
ใช่ครับพี่น้องอุ้ยอุ้ยพี่ครับพี่
อุ้ย เจอแล้วเจอของแล้วบัดนี้
ดีใจน้ำเพิ่นดีเพิ่นพ่อแล้วเพิ่นพ่อ
โอ้ย
นี่โอ้พี่น้องพี่
เจอของแล้ว
โอ้มาครับผมเก็บน้ำกันพี่ นี่ครับอุ้ย
เหลื่อมดีนะ
เอาเทียบใส่นาดูจาน
บ่
อุ้ย
เจอของแล้วเจอของแล้ว
เพิ่นเจอของแล้วครับพี่น้องมันออกหิมทางนี่ครับไข่นึงครับผมนี่ เอาลูกบานี่เอา นี่ครับพี่น้องนี่ ไข่มันนี่ครับ โอ้ย เอาแล้วครับ
นี่ก็เจอของ
แถวนี้นะครับหาเลยบานนี่ ออกแถวนี้แล้วครับนี่ ออกแถวนี้แล้ว พี่จูมมันพี่ ครับพี่น้องพี่ เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง มันบ่ออกดอกเดียวนะเห็ดแต่เก่าเจอไข่เลยพี่น้องไข่แล้วนี่ไข่นึงนี่โอ้นี่ โอ้ โอ้ยผมเหยียบแตกพี่น้องนี่ เสร็จแล้วครับไข่ครับผม เสร็จครับ โอ้จานโอมพอแล้วพี่น้องพี่ ก่อนที่แจ้งโอ้นี่เลยครับนี่โอ้พี่
โอ้
เอาไหม เอาไหมผม นี่ครับ เอาแม่นี่หน่อย เดี๋ยวพี่น้องไข่มันครับผมนี่
เนี่ยต้องโปกไว้
ฟ้าวเอาเร็วๆนี่ที่
ผมโปกไว้ดิเนี่ย
เอาครับพี่น้องพ่อเป็นมูระบาดนี่ เนี่ยนี่เกี่ยวไข่นี่แม่เว้ย เอา พี่ ครับพี่น้องพี่ ครับนี่อู้มาทานแล้วโอม นี่ เอาไหมนี่ เอาที่ละ หามึงแถวนี้ละแถวนี้ละปลาจิกหน่อยนี่ครับพี่น้องนี่ โอ้พี่ครับพี่น้องพี่พ่ออีกแล้วครับพี่น้องพี่ โอ้โห ของแท้นี่วานี่ มาทาน พี่น้องพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ใส่ตาละนี่ครับ ว้าว ใกล้สิได้พกแกงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ปล่อยแล้วพี่น้องใครครับใคร
อืม
เอา ไอ้เพิ่นเนี่ยพี่น้องมันได้พบปนดอกนะ
บ่จัก
เอาครับพี่น้องพ่อเฮ็ดปวกบานนี่ทีมขึ้นมากันนะ โอ้ เห็ดปวกยังออกซองดอกก็ออก โอ้เห็ดปวกน้ำแกง
โอ้ผมว่าสิลาอยู่บ่จัก
แต่เก่าออกหลายได้เห็ดปวก มันหันบกส่งเป็นหมูไว้มันอยู่ขี้ดินทราย กันทรายหิมหวงคืออยู่ นี่ครับพี่น้อง
ได้ละอยู่บ่จัก
เอาละพี่น้องแจ้งเรียบร้อยนะครับนี่ โอ้มาตรฐานนะครับ นี่พี่น้อง นี่ครับกำลังออกเลยนะครับนี่ เป็นยังไงเสียงครับผม นี่ครับ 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 ว้าว นี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยมาตรฐานแห้งแล้วบาทนี้ นี่ครับพี่น้อง สีเหลืองอุยหุยนะครับ
มันไม่สวยดีนะ
เก็บดิล่ะ
ผมมันคือบ่ตำในเซิง
นี่ครับเป็นยังไงครับความรู้สึกกับผม ในการหาเห็ด
สุดยอดครับ
งานเอามาจุ่ม แบ่งกันเก็บครับพี่น้อง
ไม่โอม
โอ้ยให้เอาน้ำในเด้อครับ
เอารอด มากไหนครับมากัน
โอ้ยบ่พอ
เอาเชื่อเลย
จักเทื่อ
ให้เอาน้ำเลยด้วยครับ
หาแอมแปะน้ำเพื่อน
เนี่ยพี่น้อง ผมก็ย่างมาห่มน้ำเกลี้ยงรวดเลยนั่นนี่ใครมันคือบอก
มันออกไปสิไอ้ที่อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวขึ้นไป
ผมว่ามันไฟไหม้มันสิบ่ออก
ครับ อู้เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง นี่ครับ โอ้ มาทานแห้ง จับไหมจับขึ้นเนี่ยเสียม นี่ครับ ออกครับพี่น้อง โอ้จุ่มแม่งบงคือกินกัน เพื่อนหรือเปล่า ครับ
ใครข้างหลัง
อย่างเลยว่าพี่น้องจำ ไปอิ่มกัน โอเคครับผมพี่น้องฮอดบ้านเรียบร้อยนะครับนี่ครับเห็ดระโงกหวานนี่ คือ มาตรฐานนี่ครับพี่น้องเห็ดระโงกโอ้ยจูบมันครับนี่ <laughs> เม่แต่ขี้ดินครับฮอดบ้านแล้วนี่ประมาณโลกว่านะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นอาหารอีสานบ้านเฮานะครับเลาะเล่นกินเดินทางไปเก็บมามื้อนี้นะครับทึ่งไต่ทึ่งยางนะครับลอยเบิดนะครับ และเป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับ ถ่ายทอดบรรยากาศการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านๆนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมแกงเห็ดบ้านนี้พี่น้องมาทานนี่เอานะครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มาทาน